หัวหิน แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้อยู่ใกล้กรุงเทพมากมาย ไปเช้าเย็นกลับก็ยังได้ ที่หัวหินมีชายหาดสวยๆ และที่พักสวยๆ ให้เราไปพักเยอะแยะเลย และใครที่ชอบตีกอล์ฟที่หัวหินก็มีสนามกอล์ฟหลายสนามเลย ทั้งสนามภูเขาและสนามทะเลก็ไปเลือกตีกันได้นะครับ ส่วนทะเลหัวหินนั้นก็มีชายหาดยาวหลายสิบกิโลเมตร ที่พักต่างๆ ก็จะอยู่ติดชายหาด และก็มีกิจกรรมต่างๆ ริมชายหาดให้เลือกมากมาย ที่พักก็มีตั้งแต่ราคาถูกถึงราคาแพง แถมยังมีสวนน้ำให้เล่นกันอีกหลายสวนน้ำนะครับ ใครที่มีเด็กๆ ก็สามารถพาครอบครัวไปเที่ยวสวนน้ำได้นะครับ ชายหาดเนี่ยก็จะมีการขี่ม้า และเล่นเรือเจ็ตสกี เล่นเรือกล้วยอะไรต่างๆ มากมาย สุดสัปดาห์นี้ไปพักกันหัวหินนะครับ